สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม หรือ XT Exchange นะครับ ก็มีการแจก XT นะ ตามจำนวนต่างๆนะครับ ตามรางวัลที่เขาให้ตั้งแต่ first prize second prize third prize นะครับ fourth prize นะครับ ก็จะได้ XT จำนวนโทเค็นที่แตกต่างกัน แล้วก็มีอ่า ยี่สิบ random winner ด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะ ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็จะได้ ห้า XT token ก็จะมีลำดับในการให้นะ แล้วก็สเกลในการให้ด้วยนะครับ รวมถึงการแจกเนี่ยนะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ประมาณเที่ยงจนถึงสิ้นสุดวันที่ประมาณ สิบเอ็ด กรกฎาคมประมาณ หกโมงนะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ก็น่าจะเป็นเวลาของของทางบ้านเขานะนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาในประเทศไทย เอาแหละเขาก็มีการแจก XT นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับ อยากจะสนใจนะที่จะได้ AirDrop ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำเลยลองอ่ากดเข้าไปที่ใต้โพสต์นะนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สามารถเข้าไปตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะรับ XT Token นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีทิปให้มีอะไรให้นะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็ลองคลิกเข้ามาใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรง description นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย เพื่อจะหาเอา AirDrop นะ จาก เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ